ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่หลังบ้านนะครับ หลังครัวนะครับ เราก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับคิดว่าจะทำเมนูอะไรดีนะครับ พอดีไปซื้อของมานะครับ พวกน้ำมันพืชน้ำปงน้ำปลาชูรสพริกผงนะครับ กระทงกระเทียมนะครับ กับข้าวของเครื่องใช้นะครับ แป้งสบู่อะไรนะครับ ยาสีฟัน ตรงน้ำตาลก็ได้มานะครับ คิดเมนูจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ วันนี้เราคิดไม่ออกนะครับ นี่ก็ผักมะนงมะนาวนะครับ ผักสด ก็เลยคิดได้ว่าวันนี้จะทำเป็นเมนูอ่ามันเชื่อมนะครับ มันเชื่อมนี่ครับมันเราก็ได้มาประมาณสี่ห้าหกหัวนะครับแค่นี้ก็ทานไม่หมดนะครับทานนี่นะครับ มันมันของเรานะครับ ที่จะมาทำมันเชื่อมนะครับอ่าวันนี้เอาเมนูมันเชื่อมกันแล้วนะแล้วกันนะครับ จะเป็นของหวานนะครับช่วงนี้จะเน้นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลขึ้นสมองแล้วครับ จะเป็นเบาหวานแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะกินของหวานบ้างครับ วันนี้มาทำเมนูมันเชื่อมกันเลยนะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมการทำมันเชื่อมแบบง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ เราก็เลือกมันสำปะหลังที่ขนาดพอดีพองามนะครับ ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ทำเป็นท่อนๆแท่งๆนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่หลังบ้านนะครับ บรรยากาศเงียบสงบดีนะครับ เราก็ใช้หาฟืนหาไฟแถวๆนี้นะครับ เป็นเตาฟืนครับวันนี้เตาถ่าน นี่นะครับ เตาถ่านของเรานะครับ มันก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็จะออกเป็นสีเหลืองใสๆนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับ ก็มีกะทินะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำง่ายมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับน้ำตาลทรายเราเลือกเป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกขาวก็จะดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลทรายไปใส่นะครับ แล้วก็กวนให้มันอย่าให้มันไหม้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมน้ำตาลทรายของเรานะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ได้ฟอกขาวนะครับ นี่เลย จะไม่ได้โชว์ยี่ห้อให้ชมนะครับ น้ำตาลทราย ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เรามีกะทินะครับ เกลือนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำตาลทรายเลยครับ นี่นะครับ ใส่ไปทั่วๆเลยนะครับ ตอนนี้มันของเราก็เริ่มจะสุก แต่ยังไม่สุกทั่วเท่าไหร่นะครับ น้ำตาลทราย ใส่ไปเยอะหน่อยนะครับ เน้นความหวานนิดนึง แล้วก็คนๆนะครับ ให้ละลาย สังเกตดูนะครับ ก็จะออกเป็นสีเหลืองแท่งทองๆเลยครับเนี่ย เป็นแท่งทองเลยนะครับ เดี๋ยวจะสุกเหลืองใสนะครับ ชิมดูความหวานนะครับ สีเริ่มสวยแล้วนะครับท่านผู้ชม อีกสักหน่อยก็จะได้ที่แล้วนะครับ ก็ดูแลอย่าให้ก้นไหม้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำก็เริ่มแห้งไปเรื่อยๆนะครับ สีก็จะออกเหลืองสวยงามนะครับ เราก็คนเพื่อไม่ให้ติดหม้อนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้ก้นหม้อนะครับ นี่นะครับ มีฟืนก็ยัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ฟืนอะไรก็ได้นะครับเนี่ย นี่เลย นี่มาดูสีครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ก็รอให้มันซึมซับนะครับ เข้ากับเนื้อ มันนะครับ เนื้อมันจะได้แบบเหนียวๆนุ่มๆนะครับ อันนี้จะออกแบบ เหนียวหนึบหนับหนึบหนับนะครับ เคี้ยวไปจะดี จะอร่อยดีมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีน้ำกะทินะครับ ใส่ไปด้วยนะครับ ตอนหลังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ ก็จะ น้ำเชื่อมนะครับ ก็จะเหนียวข้นกว่านี้นะครับ เราก็ได้ที่เลยนะครับ ยกลงจากหม้อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ นี่นะครับ เหนียวหนืดนุ่มนะครับ แล้วก็ได้ที่นะครับ สีสวยงามนะครับ แล้วก็จะยกลงนะครับ แล้วเราไปชมการทำ กะทิกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกะทิกล่องนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ที่เรา เอามาใช้นะครับ ใครมีกะทิสดจากมะพร้าวนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ บีบคั้นเองก็ยิ่งดีเลยนะครับ ตัวนี้เราใช้กะทิ กล่องสำเร็จรูปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเทลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใส่เกลือไปนิดหนึ่งด้วยนะครับใส่เกลือไปนิดหน่อยนี่นะครับนี่นะครับเพื่อเพิ่มความมันนะครับ แล้วก็เอาไป ตั้งกับไฟนะครับ ตั้งกับไฟ หมดแล้วนะครับแล้วก็เอาไปตั้งกับไฟนะครับเคี่ยวพอเดือดให้มีกลิ่นหอมนะครับเติมเกลือลงไปเล็กน้อยเติมไปแล้วนะครับ อันนี้จะปิดยี่ห้อไว้นะครับเพื่อจะ YouTube จะไม่ดราม่านะครับ นี่นะครับเอาไปตั้งไฟได้เลยครับ นี่นะครับเราก็ ตั้ง ตั้งครับตั้งบนเตาไฟร้อนๆนะครับ สีของ เนื้อกะทิก็จะนี่ครับสวยงามมากเลยนะครับก็จะมีกลิ่นหอมนะครับใครมีใบเตยก็ใส่ไปด้วยยิ่งยิ่งดีนะครับ ตอนนี้เราทำเตาถ่านแบบโบราณกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะ ได้ อ่าฟีลลิ่งแบบ อ่าขนมไทยโบราณเลยนะครับท่านผู้ชมใครมีเตาแก๊สเตาอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับกะทิก็เดือดได้ที่แล้วนะครับเราก็ยกลงเลยนะครับตอนนี้ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ นี่นะครับ เหลืองสวยงามมากเลยนะครับกับน้ำเชื่อมนะครับใสๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกะทิที่เรา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยท่านผู้ชม นี่เลยนะครับเราก็ราด เดี๋ยวมาใกล้ๆครับเดี๋ยวจะหก ราดน้ำกะทิเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แค่นี้นะครับก็ แซ่บนะครับอร่อยมากเลยนะครับหอม หอมมันครับหวานหวานมันอร่อยนะครับนี่ เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ หอมหวาน มันอร่อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้านะครับ มีคลิปดีมีสาระอะไรมานำเสนอนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ